โอเค ก็สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Physics Meerkat นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวิดีโอแนะนำซีรีส์ใหม่เนาะ ก็คือ Python with Meerkat โอเค ชื่อมันฟังดูแปลกๆหน่อย เพราะว่า Meerkat กับงูมันเป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ แต่ช่างเถอะ โอเคเนาะ จุดประสงค์ของซีรีส์นี้ก็คือเราจะแบบแนะนำการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Python ให้พวกเรารู้จักกันเนาะ ก็คือจุดประสงค์ก็คือเอาไว้ใช้ในฟิสิกส์นั่นแหละ แค่เขียนพอให้ช่วยในการเรียนฟิสิกส์คิดแบบนี้ดีกว่า โอเค ไอเดียก็คือจะทำให้เราเขียนโปรแกรมเป็นแบบเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นได้เนาะ ก็นั่นแหละ ก็คือถ้าเราไม่รู้อะไรเลย แล้วเราอยากจะพอเขียนโปรแกรมทำนู่นทำนี่ได้มั่งในฟิสิกส์ คำถามก็คือเราจะทำยังไงให้เรียนรู้ได้เร็วที่สุดโอเคเนาะ ก็จะเน้นแบบนี้ จุดประสงค์ก็คือจะเป็นตัวนั้น โอเค ทีนี้คำถามถัดมาก็คือซีรีส์นี้มันเหมาะกับใครเนาะ ก็ มันไม่ได้จำกัดอะไร มันเหมาะกับใครก็ได้ ที่อยากจะพอทำนู่นทำนี่ได้ อยากจะพอเขียนโปรแกรมเล็กๆน้อยๆได้เนาะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าซีรีส์เนี้ยมันไม่ได้แบบเป็นทางการขนาดนั้นโอเคแบบถ้าสมมุติเราเรียนเพื่อใช้ในคอร์ส หรือว่าเรียนเพื่อไปทำงานอะไรจริงๆแบบเนี้ย สุดท้ายเราก็ต้องศึกษาจากหนังสืออะไรพวกนี้อยู่ดีโอเคเนาะ แต่เราไม่ได้มาทำตรงนั้นโอเคปะ แค่แบบสมมติเราเป็นเด็กม.ปลายแล้วเราเรียนฟิสิกส์เราเจอสมการนู่นนี่เยอะแยะมันมองไม่ออก เรียนคลื่นอย่างเงี้ยมันมองอะไรไม่เคยออกเลยถูกไหม แล้วแบบถ้าเราเขียนโปรแกรมเป็นนิดๆหน่อยๆเราใช้เวลาสัก5นาที10นาทีเขียนโปรแกรมเล็กๆออกมา มันก็สามารถเห็นได้ เห็นเป็นภาพได้ แล้วมันก็จะเข้าใจฟิสิกส์มากขึ้น ไอเดียก็คือจะมาทำตรงนั้นเนาะ แนวทางของซีรีส์นี้ก็คือจะเริ่มตั้งแต่ศูนย์เลย ก็สมมุติว่าเราไม่รู้อะไรเลยก็แล้วกันเนาะ แล้วก็นั่นแหละ ลุยกัน โอเค มันก็จะมี2ส่วนหลักๆเนาะ ส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็น Python ธรรมดา ก็อย่างที่เห็นบนหน้าจอเนี่ยแหละรันอยู่บนคอมปกติ เหมือนไม่มีอะไรโอเคเนาะ แต่จะมีอีกส่วนหนึ่งที่อยากเสริมเป็นพิเศษก็คือส่วนตัวชอบอันนี้มากก็คือการเขียนโปรแกรม Python ด้วยมือถือ จะพูดว่ามือถือก็ไม่เชิง ต้องพูดว่า mobile device อันนี้อุปกรณ์พกพาเนาะ ก็คือเขียนเป็นมือถือก็ได้ tablet ก็ได้ iPad อะไรพวกนี้ก็ได้เนาะ ก็คือจะได้ทั้ง iOS Android ก็จะมีโปรแกรมให้ แต่ว่าก็ต้องยอมรับนะว่ามันก็จะมีข้อจำกัดของมัน ก็คือมันจะไม่ได้เท่าคอมหรอก ถ้าอยากเขียนทำอะไรจริงๆจังๆแบบที่เห็นอยู่ในภาพเนี้ย ก็ต้องทำในคอมอยู่ดีสุดท้าย โอเคเนาะ โอเค ก็มันจะมีโปรแกรม อันนี้อยากให้เราลองจดชื่อไว้ก่อนก็ได้ โอเคเนาะ ถ้าเราอยากเขียนในคอม ซึ่งแนะนำให้ทุกคนมี เขาเรียกอะไร ถ้าอยากเรียนแบบรู้เรื่องอะไรเงี้ย ก็ต้องมีในคอมเป็นตัวหลักไว้ก่อน โอเคปะ เสร็จแล้วในมือถือหรือใน tablet เราก็จะเป็นตัวเสริม ไว้แบบพกไปข้างนอก ทำในห้องเรียน พอดกราฟอะไรในห้องเรียนเช็คอะไรแบบเนี้ย จะเขียนในมือถือก็ได้ โอเคเนาะ แต่ก็อยากให้มีในคอมก่อน ในคอมก็จะใช้ Anaconda Python 3 โอเคเนาะ ใน iOS ก็จะมี 2 อันก็คือ Carnet Jupyter อันนั้นจะเป็นโปรแกรมฟรี เสร็จแล้วก็มี Pythonista Pythonista จะเสียเงินเนาะ แล้วแต่เราแล้วกันว่าเราชอบตัวไหน โอเค สุดท้ายก็มี Android Android ก็จะมีโปรแกรมชื่อ Pydroid 3 ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า ก็โอเค ลองดูกันเลย โอเค ที่เห็นบนหน้าจอก็เป็นตัวอย่างเล็กๆทำเล่นๆอยู่เนาะ มันก็ดูสวยดีเห็นปะเวลาทำอะไรแบบนี้ได้มันเห็นภาพแล้วมันก็จะแบบเข้าใจระบบฟิสิกส์มากขึ้นว่ามันกำลังทำอะไรอยู่ เวลาเห็นเป็นภาพอย่างนี้แล้วมันก็ดูเพลินดีนะ นั่งดูได้เป็นชั่วโมงเลยนะภาพแบบนี้โอเคเนาะ ก็ดูสวยดีเห็นไหม ก็เล่นนู่นเล่นนี่กับมันได้ โอเค อ๋อ อีกอย่างหนึ่งบอกไว้ก่อนว่าคุณภาพมันวิดีโอมันจะดูหยาบๆหน่อยเนาะ เพราะว่าอันเนี้ยที่เห็นอยู่ก็คือเป็นภาพคอมถูกป่ะ แต่ว่าฉายเข้ามาบน iPad เพราะงั้นความละเอียดมันจะไม่ค่อย match กันเท่าไหร่ แล้วมันก็จะหยาบๆโอเคเนาะ อันนี้ไม่ต้องไปสนใจมัน โอเค ที่เห็นอยู่นี่ก็คือจอ iPad นะ แต่ว่าใช้โปรแกรมคอมรันขึ้นมามันก็ น่ารำคาญหน่อย โอเค อันดับแรกก็คือการติดตั้งโปรแกรมเนาะ สมมุติว่าเราไม่มีอะไรเลย แล้วเราก็ ยังไม่ได้ลง Python อะไรอย่างนี้ แล้วก็เข้าเน็ตก่อน แล้วก็ไป หาพิมพ์ Anaconda Python ก็จะมีเว็บนี้เนาะ แล้วก็เข้าไป แล้วก็ไปโหลดมาติดตั้ง ไม่มีปัญหา โอเค ก็เป็นที่ดาวน์โหลดตรงนี้เนาะ ซึ่งมันก็จะมาตรงนี้ ถ้าเราใช้ Mac ก็โหลดแถวๆนี้ ใช้ Linux ก็นั่นอะไรอย่างนี้ Windows ก็ตัวนี้เนาะ 32 บิต 64 บิต แล้วแต่คอมเราเนาะ แต่มันจะเป็น Python 3 เป็นหลักนะPython มี 2 เวอร์ชันใหญ่ๆ คือ Python 2 กับ Python 3 Python 2 จะ มีมานานแล้ว แล้วก็ จะพูดว่าตกยุคมันก็ไม่เชิงหรอกนะ แต่ว่านั่นแหละ ตกยุคไปแล้วแล้วกัน โอเค ก็เลือกโหลดแล้วกัน ถ้าคอมเรา 64 บิต ก็โหลด 64 บิต ถ้าไม่คิดอะไรมากกด next เรื่อยๆจนเสร็จ โอเคเนาะ ทีนี้พอเราโหลดเสร็จแล้วอะ Python ก็คือมันเป็นภาษา ถูกไหม แล้วก็เวลาเราเขียนโปรแกรมมันก็ต้องมีหน้าต่างที่เราแบบเขาเรียกอะไรอะ ทำเขาเรียก editor นั่นแหละ ก็คือไว้ใช้เขียน ไว้ใช้ดูอะไรพวกนี้ มันจะช่วยอำนวยความสะดวกให้เรา โอเคเนาะ มันก็มี 2 ตัวก็คือ Jupyter Notebook กับ Spyder ส่วนตัวผมชอบ Spyder มากกว่านะ แต่ว่า Jupyter ถ้าสมมติเราติดตั้งเลยเรียบร้อยแล้ว restart คอมรอบหนึ่งแล้ว แล้วพิมพ์ Jupyter เข้าไปในช่อง search ก็จะเจอตัวนี้เห็นปะ Jupyter Notebook โอเคเนาะ ก็คือจะเขียนโปรแกรมบนนี้ก็ได้บน Jupyter Notebook นี่ลองกดรันแล้วรอแป๊บหนึ่งเนาะ โอเค มันก็จะเข้ามาหน้านี้เป็น Jupyter Notebook แล้วก็ ทำไฟล์อะไรเขียนไฟล์อะไรก็ได้ แต่ผมไม่ได้ใช้ตัวโปรแกรมตัวนี้ก็แล้วแต่ว่าเราชอบหรือไม่ชอบโอเคเนาะ ถ้าเราชอบหน้าต่างของ Jupyter Notebook ก็ใช้ตัวนั้น ส่วนตัวผมใช้ Spyder เนาะ เดี๋ยวปิดก่อนแล้วกันแล้วเปิดใหม่ ก็คือเหมือนกัน เข้ามาที่ช่อง Search นี่แล้วก็พิมพ์ Spyder แบบนี้เนาะ โอเค แล้วก็มันจะมีแอปขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็กดเข้าไป ก็รอมันรันแป๊บนึงเนาะ โอเค หน้าตามันก็จะแบบนี้ โอเคเนาะ มันไม่น่าจะมีอะไรขึ้นเยอะๆแบบนี้หรอก มันน่าจะเป็นไฟล์เปล่าๆแบบนี้มากกว่า ถ้าเราไม่เคยเข้าอะไรเลย โอเคเนาะ แบบนี้ โอเค นี่คือหน้าต่างของโปรแกรมที่เราจะเขียนกัน โอเค เดี๋ยวจะไปไอบน iPad ที่หลัง โอเคเนาะ ทีนี้มาดูอันนี้กันก่อน ก็คือถ้าเราโหลดโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว อันดับแรกก็คืออยากให้พิมพ์ตามนี้ก่อนเลย ยังไม่ต้องสนใจนะว่ามันคืออะไร แต่ว่าให้แน่ใจว่าเราทำอะไรตรงกันแล้ว โอเคไหม เขียนตามนี้ทุกบรรทัดเลยนะ เวลาเขียนโปรแกรมสำคัญก็คือมันต้องตรงทุกตัวอักษรทุก spacebar แบบนี้เลย เห็นไหม โอเคพิมพ์แบบนี้ import matplotlib.pyplot as plt เป็นโปรแกรมเล็กๆ ลองเขียนดูก่อน กับ np อันนี้ไม่มีอะไรนะ ไม่ต้องการให้รู้อะไร ไม่ต้องการให้เข้าใจอะไร แค่ให้ make sure โปรแกรมมันรัน มีโมดูล 2 ตัวนี้ข้างบน คือ matplotlib กับ numpy ติดอยู่ในเครื่องอยู่แล้ว โอเคเนาะ ก็ให้พิมพ์ตามนี้ numpy แล้วก็วงเล็บแบบนี้ โอเค แล้วก็ 0 comma log 10 คูณ np pi แบบนี้ เสร็จแล้วก็เอาสัก 100 จุดก็พอ y ก็ต้องเท่ากับให้เท่ากับเป็น x บวก n 3 np sin x อย่างที่ผมไม่ต้องเข้าใจนะ พิมพ์ตามไปก่อน แล้วให้ผลลัพธ์มันได้เท่ากันใช่ไหม plt plot ต้องตามทุกตัวอักษรนะ โอเค แบบนี้ พิมพ์ตามนี้ไปก่อน ก็ให้เวลาแป๊บนึงเนาะ โอเค 1 2 3 4 5 โอเค สมมติว่าเราพิมพ์เสร็จแล้วแล้วกัน พอเราพิมพ์เสร็จแล้วเราก็กดสีเขียวนี่ก็คือการรันใช่ไหม มันก็ใช้เวลาแป๊บหนึ่งแต่แล้วมันน่าจะได้หน้าต่างอะไรออกมาแบบนี้โอเคเนาะ บางคนรูปมันจะไม่อยู่ในหน้าต่าง มันจะอยู่ในพล็อตตรงนี้เนาะ เราก็ไปเอาตรงนี้ แล้วก็ mute inline plotting อะไรแบบเนี้ย เอาออกให้หมด โอเค แล้วก็ไปแก้ back end อะไรเนี่ย ถ้าเราสงสัย ถ้าเราไม่อยากให้รูปอยู่ในเนี้ย เราพิมพ์มาบอกก็ได้เนาะ เดี๋ยวจะบอกวิธีให้ โอเค แต่ว่าโดยทั่วไป ถ้าจะไม่ผิด ถ้าโหลดตอนเนี้ย โหลดแบบตอนนี้เลยนะ เสร็จแล้วก็ติดตั้งโปรแกรม โดยเขาเรียกอะไร default มันอะค่ามาตรฐานอะเวลาพอตแล้วรูปมันจะอยู่ในนี้ แต่ของผมรูปมันจะอยู่ข้างนอกเห็นปะมันจะต้องได้หน้าตาแบบนี้ออกมาเนาะ ถ้าทุกอย่างไม่มีปัญหา พิมพ์ตามนี้ทุกตัวเว้นวรรคอะไรแบบเนี้ย ต้องชัดเจนอยู่เนาะ โอเค อันนี้ก็คือให้เราลองได้ว่าโปรแกรมมันใช้ได้ตรงกันไม่มีปัญหา โอเค เสร็จแล้วสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทำก็คือ อยากให้ปิดตรงนี้ไปก่อน Spyder ไม่ต้องเซฟเนาะ เสร็จแล้วก็พิมพ์ Anaconda พิมพ์อะไรผิดแล้วเนี่ย โอเค ก็ตัวนี้ Anaconda พร้อมคลิกขวาเรียกในฐานะผู้ดูแล ภาษาอังกฤษชื่อ run admin อะไรเนี่ยเนาะ มันก็จะขึ้นหน้าต่างดำๆแบบนี้ออกมาโอเคเนาะ อยากให้พิมพ์ตรงนี้เข้าไป conda update spider เผื่อมันยังไม่ได้อัปเดต เผื่อมันเป็นเวอร์ชันเก่าอะไรแบบนี้เนาะ พิมพ์ไว้ก่อนกันไว้โอเคเนาะ น่าจะเดาได้นะว่ามันทำอะไร มันก็คือให้ Anaconda อัปเดตตัวโปรแกรมชื่อ Spider โอเคไหม ตัวที่เราใช้คือโปรแกรมชื่อ Spider เนาะ ก็กดไป Enter แล้วก็รอสักพักหนึ่งให้มันรัน จริงๆอยาก edit ออกแต่ว่าให้มันตอนเสร็จแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไร ให้เราดูนี่แหละว่ามันรันยังไงใช้เวลาขนาดไหน โอเคเนาะ ปัญหาหนึ่งที่สำคัญก็คือคอมโน้ตบุ๊กส่วนใหญ่มันจะ เวลาเขียนโปรแกรมอะไรใหญ่มันจะช้า โอเคเนาะ รันทีนึงก็เป็นชั่วโมงเนี่ย แล้วก็นั่งรอ มันน่ารำคาญอยู่ โอเค ก็ของผมมันเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วเห็นปะก็คือทุกอย่างจะเรียบร้อยแล้ว แล้วมันจะขึ้นบรรทัดนี้ ถ้ามันขึ้นบรรทัดนี้ก็คือเสร็จแล้ว แล้วมันจะมีตัวกระพริบแบบเนี้ยเรียก prompt เนี่ยโอเคเนาะ ถ้าของเรายังไม่ได้อัปเดตอ่ะ มันจะรอสักแป๊บหนึ่ง แล้วมันจะไปติดตรงขึ้นถามคำถาม มันจะถามว่าให้เราอัปเดตไหม แล้วมันจะมี y กับ n y คือใช่ n คือไม่ติดตั้งอะไรแบบนี้เนาะ เราก็กด y แล้วกด enter อัปเดตไปเรียบร้อยโอเคเนาะ รอจนเสร็จเนาะ ถ้าเสร็จแล้วมันต้องขึ้นบรรทัดนี้ แล้วเราก็ปิดไป โอเค นี่ก็คือSpyder บนคอมเนาะ ให้ดูหน้าต่างอีกทีนึงนะ พิมพ์ Spyder แบบนี้ เห็นปะ โปรแกรมจะหน้าตาอย่างนี้ เราก็คลิกขวาเสร็จแล้วส่งไปเขาเรียกอะไร ปักหมุดไว้ก็ได้โอเคเนาะ เอาไว้สร้าง shortcut บนเดสก์ท็อปไว้ก็ได้ โอเค ทีนี้มาดูบน iPad กันบ้าง อย่างที่บอกว่าบน iPad ก็จะมี 2 ตัวถูกปะ เป็น Carnet Jupyter กับ Pythonista เดี๋ยวสลับคีย์บอร์ดแป๊บนึงเนาะ โอเค ไอ้สีม่วงๆเนี่ยชื่อ Pythonista สีม่วงไม่ได้เพราะบางคนมันไม่ใช่สีม่วงก็ไม่เป็นไรเนาะ สีอื่นก็ไม่มีปัญหา แล้วก็มีโปรแกรมชื่อ Carnet Jupyter อย่างที่บอก Carnet Jupyter จะเป็นโปรแกรมฟรี โอเคเนาะ Pythonista จะเป็นโปรแกรมเสียเงิน โอเค Carnet Jupyter เนี่ยมันจะใช้ Jupyter Notebook ซึ่งจะเหมือนกับในคอมตัวนี้ก็คือ Jupyter Notebook ถ้าเราพิมพ์ Jupyter ไปในคอมมันก็จะมีแบบเนี้ย Jupyter Notebook หน้าตามันจะเหมือนกันเลย โอเคเนาะ ทีนี้มาดู Carnet Jupyter กันก่อน อันดับแรกตอนเข้ามามันจะอยู่หน้าแบบเนี้ย เป็นหน้าไฟล์ของเราใน iPad ของฉัน ทีนี้อยากให้เราสร้างไฟล์ขึ้นมาไฟล์หนึ่งก่อนเนาะ นี่ก็คือหน้าต่างโปรแกรมมัน แล้วก็พิมพ์เหมือนที่พิมพ์เมื่อกี้เลย เพื่อเช็คดูว่ามันได้หรือเปล่า ฮัลโหล ทำไมคีย์บอร์ดพิมพ์ไม่ติด โอเค ได้ละ import numpy as np import matplotlib.py as plt x เท่ากับ np linspace 0 10 pi 10 np pi 100 โอเคเนาะ แล้วก็ y เท่ากับ x บวก 3 หรือเปล่า 3 np sin x แบบนี้ โอเคเนาะ ตรงนี้เป็นจุดเนาะ แล้วก็เป็น plt plot x y ถ้ามัน work มันต้องได้เหมือนกัน อันนี้คือรันใน iPad นะ หรือในมือถือ iPhone อะไรก็ได้ มีปัญหา iOS จะใช้โปรแกรมพวกนี้ โอเค ก็ plt show self แบบนี้ โอเค ไม่น่ามีปัญหา แล้วก็กด run โอเค มันจะขึ้นรูปกราฟแบบนี้มา โอเค ก็คือ work ถ้าขึ้นรูปกราฟแบบนี้คือโอเค ตรงกัน คุยกันได้ โอเคเนาะ ถ้ามันไม่ขึ้น เราก็ต้องลองอ่าน error ดูว่าเป็นอะไร ส่วนมากบางที ด้วยเหตุผลบางอย่าง เครื่องของคุณมันอาจจะไม่ได้ลงโมดูล2ตัวเนี้ย NumPy กับ Matplotlib มาให้ โอเค แต่ถ้าลงจาก Anaconda หรือ Carnet Jupyter ที่บอกเนี่ย มันจะมีมาให้อัตโนมัติอยู่แล้ว โอเคเนาะ ทีนี้มาลองดูอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือ Pythonista กัน หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เนาะ ก็ไปที่ iPad เครื่องนี้ โฟลเดอร์ที่ผมสร้างไว้ แล้วก็ test ไฟล์โอเคเนาะ เวลาสร้างโฟลเดอร์ก็ iPad เครื่องนี้ แล้วก็โฟลเดอร์ที่คุณสร้าง ผมสร้างโฟลเดอร์ไว้ชื่อนี้เนาะ Python with Meerkat แล้วก็เวลาสร้างไฟล์ สมมุติว่าไม่มีไฟล์แล้วกัน แล้วเราอยากสร้างไฟล์ใหม่ก็พิมพ์กดเครื่องหมายบวก empty script เนาะ แล้วก็ตั้งชื่อไป เกมก็ได้ไฟล์ของเราแล้ว แล้วก็พิมพ์เหมือนเดิม test ดูว่ามัน work หรือเปล่า วิดีโอนี้ยังไม่มีอะไรมาก เราแค่แนะนำโปรแกรมให้รู้จักเฉยๆ import linear space 0 10 pi ฮัลโหล 10 pi โอเค 100 100 ข้างหลังนี่คือจำนวนจุดเนาะ ลองใส่ 20 ดูก็ได้ โอเค กราฟมันน่าจะหยาบกว่าเดิม ไม่มีอะไร แค่ให้ลองดูเฉย แล้วก็เป็น x บวก np 3 คูณ np จุด3ใครเก่งๆคณิตศาสตร์ก็ลองเดาๆดูเนาะว่าที่เรากำลังพิมพ์อยู่เนี่ยมันบอกอะไรเนาะ ถ้าเก่งคณิตศาสตร์พอสมควรแล้วน่าจะเดาได้อยู่แล้วแหละ plt plot x y ก็ plt show ไม่ใช่สิ โอเค อย่างที่บอกมันไม่ซีเรียสเรื่องการเขียนโปรแกรมมากเนาะ มันแค่ให้ใช้งานได้ในฟิสิกส์เฉยๆ โอเค ก็เห็นว่ากราฟมันค่อนข้างหยาบคายเห็นไหม เพราะว่าไอ้ตัวเลข 20 เนี่ยแหละ มันแค่ 20 จุดเนาะ ถ้าเราอยากให้กราฟมันละเอียดเราก็เติมตัวเลขไปเยอะๆ เอาสัก 20,000 ตัวก็ได้ไม่มีปัญหา มันก็จะพอ 20,000 จุดของฟังก์ชันที่เราสร้างไปเนี่ยเนาะ ก็เห็นว่ามัน smooth เลย โอเค ข้อเสียก็คือกราฟในเวลาพอตไม่ใช่ในคอมอะ ใน iPad หรือใน iOS device อะ มันจะไม่ interactive ก็คือมันจะหมุนกราฟอะไรพวกนี้ไม่ได้ แต่โปรแกรม Pydroid 3 ใน Android เคยลองใช้อยู่มันหมุนกราฟอะไรพวกนี้ได้นะ เพราะงั้นใครใช้ Android ก็ดีใจด้วยนะ ก็คือมันจะแบบทำอะไรได้มากกว่า iOS เยอะเลย เห็นไหม โอเค ก็ถ้าได้กราฟหน้าตาแบบนี้ก็คือโปรแกรม work แล้ว โอเคเนาะ อย่างที่บอกว่าโปรแกรมชื่อพวกนี้นะ ใน PC ให้ใช้โหลด Anaconda แต่แล้วเลือกใช้ 2 ตัว ก็คือมี Spyder ไม่ก็ Jupyter Notebook UPYTER โอเคเนาะ ส่วนถ้าเป็น iOS คือ iPhone หรือ iPad เนี่ย ใช้ Carnet Jupyter ซึ่งเป็นโปรแกรมฟรี หรือไม่ก็มี Pythonista 300 มั้งถ้าจำไม่ผิด Pythonista แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือ Pyto 3 มั้ง อ่ะโอเค แล้วแต่ชอบโปรแกรมไหนก็เลือกโปรแกรมนั้น โอเคเนาะ ส่วน Android จะมีโปรแกรมนี้ Android จะมี Pydroid 3 ถ้าจะไม่ผิด โอเคเนาะ แล้วก็จะใช้โปรแกรมไหนก็แล้วแต่ คือให้พิมพ์พวกนี้ 6 7 บรรทัด 8 บรรทัดข้างบนเนี่ยให้เรียบร้อย โอเคเนาะ แล้วก็ดูว่าได้กราฟนี้หรือเปล่า ถ้าได้กราฟนี้คือโอเค เรียบร้อย พร้อมที่จะคุยกันแล้ว แล้วก็พบกันใหม่คราวหน้าครับผม